สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆชาวเกษตรกรที่รักทุกท่านนะครับ ผมลุงชัยหัวใจเกษตรนะครับ จะมาแบ่งปันข้อมูลราคาผักราคาขายส่งผักจาก ตลาดกลางสินค้าเกษตรนะครับ ทุกท่านสามารถนำข้อมูลไปใช้ในการวางแผนและก็การเพาะปลูกนะครับ และก็วางแผนการตลาดเพื่อมีกินมีใช้มีรายได้ ประสบความสำเร็จจากอาชีพเกษตรกรรม ขอเชิญรับฟังกันได้เลยนะครับผม
ราคากลางผักสดราคาขายส่งผักสดประจำวันที่ สิบห้า เดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีดังนี้นะครับ กระเจี๊ยบเขียวราคากลางขายส่งวันนี้ สามสิบสองถึงสามสิบหก บาทต่อกิโลกรัม กะหล่ำดอกราคากลางขายส่งวันนี้ สามสิบสองถึงสามสิบห้า บาทต่อกิโลกรัม กะหล่ำปลีราคากลางขายส่งวันนี้ สามสิบถึงสามสิบห้า บาทต่อกิโลกรัม กุยช่ายดอกราคากลางขายส่งวันนี้ หนึ่งร้อย บาทต่อกิโลกรัม ขึ้นช่ายราคากลางขายส่งนี้ หนึ่งร้อยยี่สิบถึงหนึ่งร้อยสามสิบ บาทต่อกิโลกรัม ข้าวโพดฝักอ่อนราคากลางขายส่งนี้ สามสิบถึงสี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม ยอดคะน้าราคากลางขายส่งนี้ สามสิบหกถึงสี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม ต้นคะน้าราคากลางขายส่งนี้ สามสิบหกถึงสี่สิบสี่ บาทต่อกิโลกรัม คะน้าฮ่องกงราคากลางขายส่งนี้ ยี่สิบแปดถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม ชะอมราคากลางขายส่งนี้ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ บาทต่อกรัม ถั่วฝักยาวราคากลางขายส่งนี้ สี่สิบ บาทถึงห้าสิบหก บาทต่อกิโลกรัม ถั่วพูราคากลางขายส่งวันนี้ หกสิบถึงหกสิบหก บาทต่อกิโลกรัม ถั่วลันเตาหวานราคากลางขายส่งวันนี้ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม ถั่วลันเตาไม่หวานราคากลางขายส่งวันนี้ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม บวบหอมราคากลางขายส่งวันนี้ ยี่สิบถึงยี่สิบสี่ บาทต่อกิโลกรัม บวบเหลี่ยมราคากลางขายส่งนี้ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก บาทต่อกิโลกรัม บวบงูราคากลางขายส่งวันนี้ สามสิบหกถึงสี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม ผักกระเฉดยอดราคากลางขายส่งวันนี้ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก บาทต่อกรัม กวางตุ้งดอกราคากลางขายส่งวันนี้ ยี่สิบถึงยี่สิบสี่ บาทต่อกิโลกรัม กวางตุ้งใบราคากลางขายส่งวันนี้ ยี่สิบถึงยี่สิบสี่ บาทต่อกิโลกรัม กวางตุ้งไต้หวันราคากลางขายส่งนี้ ยี่สิบถึงยี่สิบสี่ บาทต่อกิโลกรัม ผักกาดขาวลุยราคากลางขายส่งนี้ สิบเก้าถึงยี่สิบห้า บาทต่อกิโลกรัม ผักกาดหอมราคากลางขายส่งนี้ สี่สิบถึงหกสิบ บาทต่อกิโลกรัม หัวไชเท้าราคากลางขายส่งนี้ ยี่สิบแปดถึงสามสิบห้า บาทต่อกิโลกรัม ผักบุ้งจีนราคากลางขายส่งนี้ สามสิบถึงสามสิบสี่ บาทต่อกิโลกรัม ผักบุ้งไทยราคากลางขายส่งนี้ เก้าสิบถึงหนึ่งร้อย บาทต่อกิโลกรัม ฟักเขียวอ่อนราคากลางขายส่งนี้ สิบถึงสิบสอง บาทต่อกิโลกรัม ฟักเขียวแก่ราคากลางขายส่งนี้ สิบถึงสิบสาม บาทต่อกิโลกรัม มะระขี้นกราคากลางขายส่งนี้ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก บาทต่อกิโลกรัม มะระจีนราคากลางขายส่งนี้ ยี่สิบถึงยี่สิบสี่ บาทต่อกิโลกรัม มะละกอดิบราคากลางขายส่งนี้ สิบสี่ถึงสิบแปด บาทต่อกิโลกรัม มะเขือไข่เต่าราคากลางขายส่งนี้ เก้าสิบสี่ถึงห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม มะเขือพวงราคากลางขายส่งนี้ แปดสิบ บาทต่อกิโลกรัม มะเขือม่วงราคากลางขายส่งนี้ สามสิบหกถึงสี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม มะเขือยาวราคากลางขายส่งนี้ สามสิบสองถึงสามสิบหก บาทต่อกิโลกรัม มะเขือลิงราคากลางขายส่งนี้ ยี่สิบแปดถึงสามสิบห้า บาทต่อกิโลกรัม มะเขือเปราะราคากลางขายส่งนี้ ยี่สิบเจ็ดถึงสามสิบหก บาทต่อกิโลกรัม มะเขือลายราคากลางขายส่งนี้ สี่สิบถึงสี่สิบสี่ บาทต่อกิโลกรัม มะเขือเหลืองราคากลางขายส่งนี้ สี่สิบสามถึงสี่สิบห้า บาทต่อกิโลกรัม มะเขือเทศท้อราคากลางขายส่งนี้ สามสิบแปด บาทต่อกิโลกรัม มะเขือเทศสีดาราคากลางขายส่งนี้ ห้าสิบห้า บาทต่อกิโลกรัม มะเขือเทศราชินีราคากลางขายส่งนี้ เจ็ดสิบ บาทต่อกิโลกรัม ลูกน้ำเต้าราคากลางขายส่งนี้ ยี่สิบสี่ บาทถึงยี่สิบหก บาทต่อกิโลกรัม แตงกวาราคากลางขายส่งนี้ สิบห้าถึงสิบหก บาทต่อกิโลกรัม แตงร้านราคากลางขายส่งนี้ สิบสามถึงสิบแปด บาทต่อกิโลกรัม แตงโมอ่อนราคากลางขายส่งนี้ สี่สิบถึงห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม กระชายซอยราคากลางขายส่งนี้ หกสิบ บาทต่อกิโลกรัม กระชายหัวราคากลางขายส่งนี้ สี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม ขิงซอยราคากลางขายส่งนี้ สามสิบ บาทต่อกิโลกรัม ขิงอ่อนราคากลางขายส่งนี้ ยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม ขิงแก่ราคากลางขายส่งนี้ สี่สิบห้า บาทต่อกิโลกรัม ข่าอ่อนราคากลางขายส่งนี้ สามสิบ บาทต่อกิโลกรัม ข่าแก่ราคากลางขายส่งนี้ ยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม ตะไคร้ราคากลางขายส่งนี้ สิบห้า บาทต่อกิโลกรัม กระเทียมไทยจุกราคากลางขายส่งนี้ หกสิบแปด บาทต่อกิโลกรัม ต้นหอมราคากลางขายส่งนี้ เจ็ดสิบถึงแปดสิบ บาทต่อกิโลกรัม ผักชีไทยราคากลางขายส่งนี้ หนึ่งร้อยแปดสิบถึงสองร้อยห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม ผักชีลาวราคากลางขายส่งนี้ เก้าสิบถึงหนึ่งร้อย บาทต่อกิโลกรัม ผักชีฝรั่งราคากลางขายส่งนี้ สี่สิบถึงสี่สิบสี่ บาทต่อกิโลกรัม ใบสะระแหน่ราคากลางขายส่งนี้ สิบ แปดสิบถึงหนึ่งร้อย บาทต่อกิโลกรัม พริกขี้หนูสวนราคากลางขายส่งนี้ แปดสิบ บาทต่อกิโลกรัม พริกจินดาเขียวราคากลางขายส่งนี้ ห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม พริกจินดาแดงราคากลางขายส่งนี้ ห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม พริกชี้ฟ้าแดงราคากลางขายส่งนี้ ห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม พริกมันราคากลางขายส่งนี้ ห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม พริกยำแดงราคากลางขายส่งนี้ ห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม พริกยำเขียวราคากลางขายส่งนี้ สามสิบห้า บาทต่อกิโลกรัม พริกหยวกราคากลางขายส่งนี้ แปดสิบ บาทต่อกิโลกรัม พริกเหลืองราคากลางขายส่งนี้หนึ่งร้อยยี่สิบบาทต่อกิโลกรัม พริกไทยอ่อนราคากลางขายส่งนี้แปดสิบบาทต่อกิโลกรัม พริกเขียวซุปเปอร์ฮอตราคากลางขายส่งนี้ เจ็ดสิบถึงแปดสิบบาทต่อกิโลกรัม พริกแดงซุปเปอร์ฮอตราคากลางขายส่งนี้ หกสิบถึงเจ็ดสิบบาทต่อกิโลกรัม พริกกะเหรี่ยงราคากลางขายส่งนี้เจ็ดสิบบาทต่อกิโลกรัม พริกยอดสนเขียวราคากลางขายส่งนี้ สี่สิบห้าถึงห้าสิบบาทต่อกิโลกรัม พริกยอดสนแดงราคากลางขายส่งนี้ สี่สิบห้าถึงห้าสิบห้า บาทต่อกิโลกรัม มะนาวเบอร์เล็กราคากลางขายส่งนี้หนึ่งบาทสี่สิบสตางค์ต่อลูก มะนาวเบอร์กลางราคากลางขายส่งนี้สองบาทหกสิบสตางค์ต่อลูก มะนาวเบอร์ใหญ่ราคากลางขายส่งนี้สามบาทสี่สิบสตางค์ต่อลูก ลูกมะกรูดราคากลางขายส่งนี้ยี่สิบสี่บาทต่อกิโลกรัม หอมแดงไม่ตัดจุกราคากลางขายส่งนี้ ห้าสิบห้าถึงหกสิบห้า บาทต่อกิโลกรัม ใบมะกรูดราคากลางขายส่งนี้ห้าสิบบาทต่อกิโลกรัม ใบแมงลักราคากลางขายส่งนี้ สามสิบห้าถึงสี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม ใบโหระพาราคากลางขายส่งนี้ สามสิบถึงสี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม ใบกระเพราราคากลางขายส่งนี้ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ บาทต่อกิโลกรัม ผักหวานป่าราคากลางขายส่งวันนี้ หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม ผักปลังราคากลางขายส่งนี้ สิบ บาทต่อกิโลกรัม แตงไทยอ่อนราคากลางขายสูงนี้ สามสิบห้าถึงสี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม หอมหัวใหญ่ไทยราคากลางขายสูงนี้ ยี่สิบสาม บาทต่อกิโลกรัม ใบยี่หร่าราคากลางขายสูงวันนี้ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ บาทต่อกิโลกรัม จบการรายงานราคากลางผักสดราคาขายส่งผักสดจากตลาดกลางสินค้าเกษตรขอขอบคุณข้อมูลมาณที่นี้ด้วยนะครับ สรุปราคาผักวันนี้ก็ยังคงมีราคาผักนะครับหลายชนิดนะครับที่มีราคาที่ทรงตัวอยู่ในระดับสูงอยู่นะครับผมนะครับก็เรียกได้ว่าก็แพง แต่ก็ไม่ถึงกับแพงมากนะครับผมนะครับก็ เพียงแค่ว่าอยู่ในระดับที่สูงกว่าปกตินะครับผมนะครับก็ รอดูอีกสักนะครับสองสามสองสามสัปดาห์นะครับว่าราคาผักนะครับจะเคลื่อนไหวไปในทิศทางใดนะครับผมนะครับ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงกลางเดือนนะครับ กลางเดือนพฤศจิกายนนะครับซึ่งก็เป็นช่วงหน้าหนาวนะครับอาจจะมีร้อนมีหนาวสลับกันนะครับสำหรับผักที่ปลูกใหม่ก็ ยังออกสู่ตลาดน้อยอยู่นะครับนะครับสำหรับท่านใดที่ มีเก็บผักออกในช่วงนี้ก็เรียกได้ว่าได้รับราคาดีนะครับก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับนะครับ สำหรับท่านใดนะครับที่คิดจะปลูกผักนะครับผมก็ขอเป็นกำลังใจนะครับให้ท่านปลูกผักได้ คุณภาพแล้วก็มีผลผลิตที่ดีนะครับ ออกสู่ตลาดนะครับ แล้วก็ขอให้ได้ราคาดีนะครับผมนะครับ ก็เป็นกำลังใจให้กันนะครับ เป็นกำลังใจทุกคนนะครับ สู้ๆไปด้วยกันนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับ ถ้าเห็นว่าเป็นประโยชน์ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ ผมลุงชัยหัวใจเกษตรนะครับ จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปนะครับ แบ่งปันแลกเปลี่ยนเรียนรู้ไปด้วยกันนะครับ ผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ